ไฟสิไหม้คนรวย
โคไข่โคไข่ตำข้าวปุ้นมื้อนี้ โคไข่ตำข้าวปุ้น เป็นกินอ้อยทา
แซ่บๆพี่น้อง
อีกหน่อย แซ่บบ่
อย่าเออ ได้แล้วครับล้างเห็ดแต่ว่าน่ะ
เอากระตุกมาปาด
ใส่ปลายังบ่
ปลาซิว
โอ้ยอีสังบาทนี่
ตำข้าวปุ้นบ่
ในเฟซเจ้าบ่มีอันดิบมันบ่ ฮะ ดิบมันเจ้าบ่ได้ซื้อมาบ่ บ่ได้ใส่ดิบมัน
เมนูมื้อนี้ตำข้าวปุ้น ทอดไข่
ที่ไม่เฉย
เนี่ย สมหรือหวาน
หวานนะ
<laughs> เมตตานี้คือสมเลย
อืมแถวผมนี่ที่บังต้ม
<laughs>
รับตา เห็นหรือปะ ขับแล้ว ให้วิธีมุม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  ไอ้ไปเท่าไอ้ไปตัดผม
แต่ภาษาเนาะปูพี่เนี่ย สาอยู่เต้น มีบอลห่ม
โอ้ยน้อไอ้นี่เป็นคนจังหิมได้เมียมาเปิด พูดอะไรเนาะ
อืม
พูดพูดฮะ
นั่นก็ได้
พูดเหรอ
หากินข้าวกัน กินข้าวตอนเที่ยง
โอ้ยมีเงินสองพันในถุงสูงแน่ หกศูนย์เตะขี้เคฟ <laughs> ก็จะเสียแม่เลยเจียว หมูปลาจักเถื่อเดี๋ยว
สัมผัสบ้างฮะสัมผัสบ้างฮะแซ่บแห้งเหรอ
แบบนี้นะ
จะได้ในใจ
ยัง
แซ่บแห้งเหรอหัวหน้า
อยู่ป่าอยู่ตรงเงินโอนมันจะไป อย่ามาเป็นเงินโอน เดี๋ยวเงินโอนจะไปกูอยู่ป่าท้องผิดเลย
อืมแซ่บหัวไข่แซ่บ
หอมจังเลย
กระปุ่นหมูขาวเนาะ
แหละ เป็นปักซอง
ตำซั่วกระปุ้น
น่ากินจังเลย
กินปลาซอง
แซ่บ
โอ้ผักสลัด
เฮ็ดสดๆจากสวน
นี่เป็นของสดๆนี่เป็นสดๆเด้อมันนี่เด้อ
มาซิมมาซิม
เอ๊ะผู้นางชาซีมเนี่ย
<laughs> บอกว่าทุนมาซิม
ของสด
มันสิเข้าปากอยู่บ่นี่
เอาจ้ะ
ซับใครได้ยัง
ตรงนี้ ทุกเสียง ทุกเสียงไม่ได้อยู่รุมเลย
ได้แล้ววะ
รุมมือปูสาว
รุมบ่
ได้แล้ววะนี่
อืม
จองมา นะจอง
เดี๋ยวบ่ จิ้มแน่
อยู่ปัญหาเนี่ย
อืม
ขามันโตมันบ่ได้วะเห็นดีบ่ดี มาดีบ่ดี ขาเด้อหาสีดำ
เฮ้ย
จากแม่โทรศัพท์จ้ะผมไปกินอยู่รุมผู้
เฮ้ยกินอยู่ไหน
พูดว่าสั่น
นี่ปู่เลย
ไป
จิ้มเขาจิ้มเขาเนี่ย
คือเอาทงพักมาเนี่ย
จิ้มเขามาเนี่ย เอ็ม
โอ้กินบะทงนี่เนาะ
เอ็มนี่เธออันนี้ก็อันนี้จิ๊บกอก
จิ้มเขา
เฮ้ย
เอาบวงเลยเด้อ
โบกมาเนี่ยผม
ได้ค่ะเอาลงไปล้างถ้วย
ใส่บักแต้มบ่ให้ปู
ใส่แบบปูสาเจ้า
ฮะ
ไว้ปูสาด
ไม่แม่งอยู่ตั้งแต่ปูเลยกระดังยาว
ซิมแล้วบ่มันพอดีแล้วบ่ตามหา
เออ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บ่ทันซิมตาม
เอาซ้ำนี้ก็ได้เอา
เออเอาแบบนี้ละ
พอแล้วพอแล้ว
บ่ได้นาง
อ๋อ
บวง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 
มื้อนี้แซ่บ
โอ้ยทงพักเปียกทงพักเปียก
เปียกบ่ฮุบบ่ทอด
จานไข่ได้เอามาหรอวะ
ผูกข้าวปุ้นสามถ้วยบ่
จะมาตีกัน
จะบ่ตีกัน
กินกระซ่างเพิ่นจังได้ใส่ผัก
ถ้าระบาดกันนะ
บวงให้แน่
เฮ้ยเฮ้ย
บวงอยู่สันค่ะ
เออเขายังมาเขายังมาอยู่
พักเอียงบ่นี่ใหญ่
ตับสมเฮ้ย
ใส่บ้านต้นบ่ฮู้จักฮอดใบฟักเทียมบัดนี้
แกงผักเทียม ไปขายกัน ไปอยาก
ไว้ พอไว้ใส่อ้อม
มันจะเป็นอันนั้น
พอไว้ใส่อ้อมได้ค่ะ ถ้าอยากกินผักชี
กินเพื่อนกันอยาก
อืม
แต่นั่งตาม
เฮ้ย
เป็นครู
ตามต่างที่สุดจัก
ไอ้กันนั่งเป็นครูให้ครูมัน
แจ่มเนาะ
ใส่เข้มเขาสิไปเอาน้ำตาลมาใส่ก่อน
กินก็มันกินอยู่โน่นเนาะ
ห้องทองก่อนกินข้าวปุ้น
มันจะน้อยจังง่าย เนาะกินครึ่งแล้วจังง่าย
จังโมงแล้ววะ
เจ็บไปแล้วข้างบนหรอบ่ไม่รู้
ใครที่ใส่น้ำน้ำตาล
ฮะ
อืม
ไปก่อน
แต่
ได้แล้ว
อืม
ขอยว่าแซ่บแล้ว
ตกว่า
นัว
เป็นนู่น
โน่นแล้วจะใส่สิบโน่น
ได้เจอ
เนาะ
ครบแล้วบ่คนเฮานี่ คือหน่อยเนาะ
นั่นเบิดน้ำน้ำก็
ตามเขาเราตีเปื่อน
เออแห้งหน่อยแล้วเบื่อ
นี่ไก่จอยครับ
ส่งเขาเมื่ออีกก็แห้งหน่อยแล้วเนี่ย
<laughs> ก็เมื่อพร้อมกันหั่นแหละ
ตอนมีได้ฮอดทุกทางนั่นกันเนาะช่วงฮอดเครื่องทางมันจะค่อยได้ลงเนาะ ฮอดไอ้แต้งไว้จ่อยแล้วเนาะเห็น
อืม เมื่อน้ำจ้ะ เมื่อน้ำกันเลย
ทำมาใหม่บ่
มาใหม่ เข้าคือหอดตรง มา
เก็บกาแฟ.